ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้นำมาตัวเลขนะครับ จับชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ น่าติดตามนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ สูตรเลขเต็มนะครับ สูตรใหญ่สูตรเต็มนะครับ ก็ลองดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบตัวไหนก็ จัดไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแนวทางนะสำหรับตัวเลขที่เราคำนวณออกมานะครับ ตามสถิตินะครับก็เข้ามาก็หลายงวดนะครับ ก็เข้ามาก็รู้สึกว่าจะเป็นนะครับ12 งวดนะครับงวดนี้ก็น่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูตามที่ท่านชอบนะครับ สูตรเต็มนะครับ สูตรเต็มนะครับเราก็ เลขที่ออกมานะครับ 16 116 ล่าง 17 นะครับ เราใช้นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ คือเลข7นะครับ7บวก2เราก็ได้9นะครับ เพิ่มแต้มมาเป็น0นะครับ0บวก6นะครับ เราก็ได้มาที่6และ7นะครับ ก็ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับเราใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยมาบวก7นะครับ เราก็ได้มาที่890นะครับ เลขที่ออกมานะครับ690ล่าง60นะครับ เข้ามาที่60แล้วก็90นะครับ ก็เข้ามาทั้งบนและล่างนะครับ ย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมจะแนะนำไว้นะครับ ตัวท้ายนะครับก็แนะนำไว้เฉยๆนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ โดยมากนะครับเราจะใช้3ตัวด้านนี้ก็ใช้3ตัวนะเป็นเลขที่มาที่9ชุดนะครับ ตัวนี้ก็กันเอาไว้นะครับ นานๆครั้งจะมาทีนะครับ และต่อมานะครับเลขที่ออกมานะครับ690ล่าง60นะครับเราใช้0บวก2นะครับได้2นะครับ2บวก3ก็ได้มา2กับ3นะครับบวก6ก็ได้9 0นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็หลักร้อยคือเลข6นะครับ6บวก7ก็3 4 5นะครับ เลขที่ออกมานะครับก็593นะครับล่าง42นะครับเข้ามาที่93แล้วก็42นะครับก็เข้าบนก็ล่างนะครับ <coughs> แล้วต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ593ล่าง42นะครับเราใช้2นะครับหลักหน่วยล่างนะครับก็2มาบวก2คงที่นะครับเราได้4เพิ่มแต้มมาเป็น5นะครับ5บวก6ก็ได้1และ2นะครับส่วนด้านนี้นะครับหลักร้อยคือเลข5นะครับ5บวก7นะครับ เราจะบวก7ทุกครั้งนะครับบวก7ทุกครั้งนะครับบวก7คงที่นะครับเราก็ได้มา2 3 4นะครับเลขที่ออกมานะครับ504ล่าง31นะครับเข้ามาที่31นะครับ แล้วต่อมานะครับก็มาดูกันเลยนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่03นะครับ0389ล่างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่12นะครับ336ล่าง21นะครับเข้ามาที่1221นะครับ และต่อมานะครับ3401นะครับเลขที่ออกมานะครับ041ล่าง46นะครับเข้ามาที่41นะครับก็ ยังเดินดีต่อนะครับ นี่ก็เข้ามาที่ตกกันเอาไว้นะครับคือเลข6นะครับเข้ามาที่76นะครับ867ล่าง28นะครับ สำหรับ ต่อมานะครับได้มาที่078นะครับด้านนี้ก็ได้มาที่นะครับ8มาบวก7นะครับ8บวก7ก็ได้5 6 7นะครับ เลขที่ออกมานะครับ606ล่าง94นะครับเข้ามาที่06นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ606ล่าง94นะครับเราใช้4บวก2นะครับได้มาที่67นะครับ เพิ่มแต้มนะครับบวก6ก็ได้3กับ4นะครับส่วนด้านนี้นะครับ6นะครับเรามาบวก7คงที่เราก็ได้3 4 5นะครับ เลขที่ออกมานะครับ662ล่าง37นะครับเข้ามาที่37นะครับก็เข้ามาที่เลขล่างนะครับ สำหรับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับเราก็เลขที่ออกมานะครับ662ล่าง37นะครับ ยก7มานะครับบวก2แล้วก็ได้90นะครับ0บวก6ก็ได้มาที่6และ7นะครับผมก็ไม่ได้เขียนตัวบวกไว้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ6นะครับ6บวก7เราก็ได้3 4 5นะครับเลขที่ออกมา6 6 5ล่าง59นะครับเข้ามาที่65แล้วก็59นะครับเข้าบนเข้าล่างนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ6 6 5ล่าง59นะครับ เราใช้9บวก2ก็ได้มา1 2นะครับบวก6ก็ได้8นะครับกับ9นะครับส่วนด้านนี้นะครับด้านนี้เราก็ใช้หลักร้อยนะครับคือเลข6บวก7ก็ได้3 4 5นะครับ ได้มาที่ตัวเดียวกันนะครับ3 4 5เหมือนเดิมนะครับจะมาหรือไม่นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ เน้นๆออกมานะครับคือ3กับ4นะครับ3กับ4ก็มี8 1นะครับ8 2 1นะครับก็ลองดีนะครับตัวนี้ก็กันเอาไว้นะครับก็นานๆครั้งเขาจะมาทีนะครับเราได้มาที่3และ4นะครับเน้นออกมาก็3 1 3 2นะครับ3 8 4 1 4 2 4 8นะครับก็มีอยู่ 6 ชุดนะครับ เน้นๆออกมานะครับ ผมได้จับชุดไว้นะครับก็มีอยู่นะครับ13 14 15นะครับก็23 24 25นะครับ34แล้วก็48แล้วก็58นะครับก็9ชุดนะครับ เน้นออกมานะครับ1กับ2นะครับ1กับ2ก็สำหรับ ส่วนตัวนะครับ ก็มีอยู่14 15นะครับแล้วก็24 25นะครับเน้นออกมา14กับ24นะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพูดไปก็นะ เสียงไม่ค่อยดีนะครับก็มันมั่นใจนะตัวไหนก็จัดนะครับไม่ชอบก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเผื่อชอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะ ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ